นี่ก็เป็นเมนูที่น้องๆเนี่ยไปตามล่าวัตถุดิบมาทั้งเบตงเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นมังคุดแกงส้ม
Kenapa, cik?
Allah, kujuk Allah. Susah jual ni. Oh, dulu duk jual lauk nasi di Malaysia. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kelewat lauk nasi di Thailand. Allah, cuak Covid ni, cuak Covid. Tak boleh puasa apa Allah.
Saya tahu, saya orang Malay makan nak orang Thailand ni memang sedap.
Oh, masa habis semangat, masa habis semangat ni. Allah.
Saya tahu ni. Kamu sudah habis pecan dah ni.
Ha?
Habis pecan.
Alah, apa pula pecah?
Kalau begitu, jom ikut saya.
Apa pula? Pergi mana?
Betong.
Ha?
Betong.
Aduh,
Jom, jom ikut saya.
Betong.
Jom, jom.
Aduh, jauh.
Jom.
Aduh.
Saya ikut saya.
Assalamualaikum, Mak Kacang. Allah, lama tak jumpa ni weh.
Waalaikumsalam, Habib.
Mana tu?
Ni, saya pergi Betong bagi kawan saya ni, nama Ismail.
Oh, Ismail. Ah, Ismail boleh cakap Thai tak?
ผมพูดไทยได้ผม
อ๋อพูดไทยได้เหรอครับ
ครับผม
นี่ไปมายังไงครับถึงได้มาเที่ยวเบตงครับผม
พอดีตอนนี้ผมหมด passion ในการทำอาหารแล้วอะรู้สึกท้อในการทำอาหารช่วงโควิดไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรเว้ยเนี่ยน้องมาถูกที่แล้วที่เบตงอ่ะพี่อยากบอกว่าเป็นเมืองแห่งอาหารเลยเดี๋ยวพี่จะปลุก passion ให้น้องเองอ่ะก่อนที่เราจะไปเที่ยวเมืองเบตงนะเราต้องไปตามหาวัตถุดิบของเด็ดของเบตงกันก่อนน้องๆสนใจไหมที่แรกที่น้องควรที่จะไปหาวัตถุดิบนั่นก็คือไปตามหามังคุด
ตามหามังคุดที่บ้านสวนหมอกตามหาปลานิลที่ฟาร์มโกงิ้ว ตามหายาจีนที่เซ็นทรัลฟาร์มาซี
ตอนนี้น้องๆได้วัตถุดิบครบหรือยัง
ได้ครบแล้วครับครบแล้ว
ครบแล้วใช่ปะถ้าน้องได้วัตถุดิบครบแล้ว ให้น้องๆไปที่ร้านพันตาน่า ซึ่งร้านนี้จะมีเชฟทำอาหารท้องถิ่นของเบตงรับรองว่าเมนูเด็ดแน่นอน
นี่ก็เป็นเมนูที่น้องๆเนี่ยไปตามล่าวัตถุดิบมาทั้งเบตงเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นมังคุดแกงส้ม ต้มไก่ยาจีนปลานิลสายน้ำไหลทอดสมุนไพรค่ะน้องๆช่วงนี้ก็เป็นหน้าผลไม้เนาะมาเบตงช่วงหน้าผลไม้พี่ก็อยากจะนำเสนอนี่เลย แกงส้มมังคุดต้องลองแบบนี้ต้องลองค่ะ อันนี้เป็นปลานิลสายน้ำไหลที่น้องไปจับมานะ ก็คือเดี๋ยวลองดูว่ามันไม่ได้กลิ่นคาวจริงหรือเปล่า
Sakuk กลมกล่อม
อ๋อกลมกล่อมค่ะ
กล่อม แก
นี่ค่ะปลานิลสายน้ำไหลอ่ะลองทานได้เลยค่ะ
นี่
ต้องกินกับน้ำ จิ้มซีฟู้ด
โอเค Panas lagi ngah. Sedap makan.
และนี่นะคะก็เป็นวัตถุดิบนะคะ ที่น้องๆไปตามล่าที่ร้านยาจีนเมื่อคืน ลองดู
Sedap ni. Suka dengan kau tu ah.
Sakut mana weh?
Ha, sakut. เบตง เป็นเมืองที่สวยงาม และเต็มไปด้วยอาหารอร่อยๆ ให้เราได้ลิ้มรส นอกจากอาหารอร่อยๆแล้ว ผู้คนที่นี่ก็น่ารักและใจดีเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณพี่ฮาบิบแห่งเมืองเบตง ที่แนะนำพวกผมไปสัมผัสกับเมืองเบตง และที่สำคัญมากกว่านั้น ผมต้องขอบคุณเพื่อนรักของผม มะกาแจ ที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอ คิดถึงเบตง